โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Channel อี จี เอส เอ็กซ์ วัน นะครับวันนี้นะครับผมแอดก็จะมาโปรโมทเซิร์ฟเวอร์ FiveM กันนะครับผมแม่เป็นไงต้องกระแทกเสียงนิดนึงจะกระแทกทำไมวะเนี่ยนะครับวันนี้แอดก็มีเซิร์ฟเวอร์ FiveM เปิดใหม่อีกหนึ่งเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับผมที่อยากจะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้เล่นกันสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับว่าเอ้ยเราจะเล่นประเทศไหนดีเราจะลงประเทศไหนวันนี้ครับแอดมีอีกหนึ่งเซิร์ฟเวอร์ที่แอดเนี่ยอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยมาเล่นกันเยอะๆนะครับผมซึ่งเซิร์ฟนี้นะครับผมมีชื่อเซิร์ฟว่า NEWTALES CITY นั่นเองนะครับผมอ่าเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่กำลังจะเปิดในวันพรุ่งนี้นะครับผมหลังจากที่ลงคลิปนี้ไปแล้วเนี่ยนะครับที่เพื่อนๆเห็นคลิปนี้ประเทศก็จะเปิดพร้อมกับเวลาที่ลงคลิปเลยนะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะฮะถ้าชอบรีวิวนี้ชอบประเทศนี้เนี่ยสามารถเข้ามาเล่นกันได้เยอะๆนะครับแอดมินใจดีแล้วก็ระบบเนี่ยกำลังจะอัปเดตมาเยอะแน่นอนในอนาคตนะครับผมเดี๋ยววันนี้เรามารีวิวแล้วก็โปรโมทกันว่าทางเซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับอันดับแรกเลยนะครับผมเซิร์ฟนี้นะครับผมจะเป็น roleplay นะครับผมแต่ว่า roleplay เซิร์ฟนี้เนี่ยจะมีเปอร์เซ็นต์ที่สูงนิดนึงครับก็คืออยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมส่วนต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของระบบ whitelist ของเซิร์ฟนี้ดีกว่านะครับซึ่งระบบ whitelist ของเซิร์ฟนี้นะครับผมก็จะเป็นแบบฟรี whitelist ก่อนนะครับก็คือจะฟรี whitelist ทั้งหมด เจ็ด วันหลังจากที่คลิปของแอดเนี่ยปล่อยลงไปในช่องนะครับแล้วหลังจากนั้น เจ็ด วันก็จะมีการสอบสัมภาษณ์แล้วนะครับผมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเป็นประเทศเปิดใหม่นะครับก็เลยฟรี whitelist ก่อน เจ็ด วันนะครับแค่เพื่อนๆกรอกข้อมูลก็สามารถเข้ามาในเซิร์ฟได้เลยนะครับผมซึ่งเซิร์ฟนี้นะครับผมก็เป็นเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่นะฮะต้องการหน่วยงานเป็นจำนวนมากเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานตำรวจหมอช่างนะครับผมคือเขาต้องการเป็นจำนวนมากเลยแล้วก็ในอนาคตเนี่ยนะครับก็จะมีในส่วนของระบบสภาเข้ามาด้วยนะครับอันนี้เนี่ยก็ต้องรอติดตามในส่วนของ Discord ด้วยนะครับแล้วส่วนการซื้อขายหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยการซื้อขายเป็นยังไงครับพี่สามารถหาเงินได้ไหมนะครับก็ต้องขอบอกเลยนะครับว่าสามารถซื้อขาย โอ ซี ได้ครับผมเพื่อนๆก็คือแบบเอาของในเกมเนี่ยมาแลกเป็นเงินจริงได้นะครับแต่เพื่อนๆจะต้องมียศพ่อค้าแม่ค้าก่อนนะครับแล้วก็ต้องให้แอดมินเนี่ยนะครับผมเป็นตัวกลางนะครับผมไม่งั้นเนี่ยกรณีที่เอ้ยเจอข้อผิดพลาดโดนบิดโดนอะไรอย่างเงี้ยนะครับแอดมินเนี่ยเขาจะไม่รับผิดชอบทุกกรณีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องให้แอดมินเนี่ยเป็นตัวกลางในการซื้อขายด้วยนะฮะใครที่แบบเอออยากหาเงินระหว่างเรียนหรือว่าแบบอยากเล่นเกมไปแล้วได้เงินด้วยนะครับผมเซิร์ฟนี้เนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับเพื่อนๆน่าจะได้รู้ในส่วนเรื่องคร่าวๆของเซิร์ฟไปแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปแอดจะมารีวิวจุดเกิดของเพื่อนๆกันนะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยจะเกิดตรงไหนอะไรยังไงนะครับตอนที่เพื่อนเข้ามาก็กรอกชื่อนามสกุลให้เรียบร้อยนะครับและหลังจากนั้นครับเพื่อนๆจะมาเกิดตรงจุดนี้เลยซึ่งก็เป็นจุด popular นะครับที่หลายๆเซิร์ฟเนี่ยใช้เป็นจุดเกิดตรงนี้นะครับผมซึ่งตอนนี้พูดถึงเรื่องเสื้อผ้าแฟชั่นทรงผมเนี่ยถ้าเป็นทรงผมนะครับกับหน้าตาอะไรต่างๆเนี่ยก็ถือว่ามีเยอะนะครับแล้วก็มีทรงผมเท่ๆด้วยแต่เสื้อผ้าครับเพื่อนๆเสื้อผ้าเนี่ยยังเป็นเสื้อผ้าในออนไลน์ออฟไลน์อยู่ซึ่งแอดเนี่ยนะครับก็ได้ถามเหล่า Developer เรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็บอกว่าเสื้อผ้าเนี่ยที่เป็น mod เนี่ยนะครับผมอัปเดตมาแน่นอนแต่ว่า จะอัปเดตมาในอนาคตนะครับก็เร็วๆนี้แหละเดี๋ยวเขาก็จะอัปเดตเข้ามาเพราะว่ามันเป็นประเทศเปิดใหม่นะครับก็ต้องค่อยๆอัพกันไปนะครับผมแต่ว่าเสื้อผ้า mod เนี่ยอัปเดตมาแน่นอนแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆก็จะต้องใส่เสื้อผ้าออนไลน์ออฟไลน์ไปก่อนเดี๋ยวยังไงเนี่ยอย่าลืมติดตามในส่วน Discord ด้วยนะครับผมโอเคหลังจากที่เพื่อนๆเกิดมานะครับผมก็จะได้ของเลยนะครับซึ่งของที่แอดได้มาก็เป็นประมาณนี้ครับเพื่อนๆจะมีของก็คือมีเงินนะครับ ห้าพัน นะนายกเขาเสกมาเอาไว้ให้ craft ของนะครับแต่เงินที่จะได้มาจริงๆแล้วเนี่ยเพื่อนๆจะได้เงินมาทั้งหมด ห้าพัน ติดตัวแล้วก็ ห้าพัน ในธนาคารรวมเป็น หมื่น นะครับแล้วก็มี ไอ ดี card แล้วก็มีกาชาผู้เล่นใหม่นะครับแล้วก็มีบัตรผู้เล่นใหม่แล้วก็มีรถเช่าให้นะครับเจ็ดวันนะครับผมจริงๆเนี่ยจะมีรถประจำตัวผู้เล่นด้วยนะครับผมแต่เดี๋ยวแอดค่อยพาเพื่อนๆไปดูแล้วกันนะครับแต่ส่วนระบบกาชาเนี่ยตอนนี้เขาไปติดต่อซื้อสคริปต์อะไรเรียบร้อยแล้วแต่ว่ามันยังไม่สมบูรณ์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแอดก็เลยจะไม่ได้รีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับผมก่อนที่เพื่อนๆจะไปดูในส่วนของรถแล้วก็กาลาดด้านหลังเนี่ยนะครับแอดจะให้เพื่อนๆเนี่ยมาดูในส่วนของปุ่มคำสั่งคร่าวๆกันก่อนครับทุกคนว่ามีอะไรบ้างนะครับอันนี้สำคัญมากเลยนะ เอฟ หนึ่ง จะเป็นโทรศัพท์นะครับแต่ไม่มีต้องไปซื้อก่อนนะครับผมส่วนต่อไป เอฟ สอง ครับจะเป็นกระเป๋าส่วนตัวหรือว่า Inventory นั่นเองซึ่งเซิร์ฟนี้นะครับจะมีระบบน้ำหนักแล้วครับทุกคนซึ่งระบบน้ำหนักเนี่ยจะมีทั้งหมด ห้าสิบ กิโลนะครับส่วนต่อไป เอฟ สาม นะครับจะเป็น ดี พี Emote ครับก็คือเป็นท่าเต้นต่างๆซึ่งท่าเต้นเนี่ยก็มีประมาณนี้ครับมีท่าเต้น TikTok อะไรคือเขาอัปเดตมาใหม่แล้วนะครับท่าเต้นเท่ๆครับคืออัปเดตมาเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆก็ลองมาเล่นดูได้เลยนะครับส่วนต่อไปจะเป็น เอฟ เจ็ด นะครับ เอฟ เจ็ด เนี่ยก็จะเป็นใบแจ้งหนี้แต่ว่าเราไม่มีหนี้ติดตัวไงมันก็เลยไม่ขึ้นมาให้ดูนะครับแล้วส่วนต่อไปครับ เอฟ เก้า ครับจะเป็นราคาตลาดซึ่งก็ดูง่ายสบายตาจริงๆนะครับนี่ราคาตลาดเป็นแบบนี้เลยนะครับแล้วส่วนต่อไปครับก็จะเป็น เอฟ สิบ นะครับก็จะเป็นเมนูอุ้มแบกขี่หลังแล้วก็จับเป็นตัวประกันนั่นเองครับแล้วก็มีปุ่ม delete นะครับ delete เนี่ยจะเป็นปุ่ม scoreboard ครับเพื่อนๆนี่ก็เป็นประมาณนี้ครับรองรับสล็อตได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบสล็อตครับแต่ถ้ามีผู้เล่นเยอะๆจะต้องเพิ่มสล็อตอย่างแน่นอนนะครับอ่ะก็เป็นประมาณนี้เนาะในส่วนของ delete scoreboard นะครับผมเดี๋ยวต่อไปเรามาดูในส่วนของแผนที่ของประเทศกันโดยการกดตัว P หรือว่ากด อี เอส ซี ก็ได้นะครับนี่เลยจะเป็นลักษณะแผนที่ของเซิร์ฟนี้นะครับ อ่าเพื่อนๆก็น่าจะเห็นไปแล้วนะว่ามีอะไรบ้างนะครับเนี่ยงานก็จะเป็นพวกงานกล่องแบบนี้ฮะจะเป็นสัญลักษณ์กล่องแทนแบบงานต่างๆนะครับผมแล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับผมมีเกาะล่าสัตว์ด้วยมีในส่วนของซอมบี้ด้วยนะฮะโอ้โหซึ่งซอมบี้เนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าสนุกมากนะครับเดี๋ยวแอดจะพาเพื่อนไปลองดูกันเนาะโอเคประมาณนี้นะครับผมโอเคไปเดี๋ยวแอดพาเพื่อนๆนะครับไปดูในส่วนของบริเวณจุดเกิดผู้เล่นกันนะครับอ่าตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของกาลาดนะครับทุกคนเป็นกาลาดหลังตึกเกิดนั่นเองนะฮะหลายๆคนน่าจะคุ้นเคยกันแล้วลักษณะหน้าตาก็เป็นประมาณนี้นะครับผมเรียบง่ายเลยนะครับทุกคนแต่ก่อนที่จะไปรีวิวอย่างอื่นนะครับเดี๋ยวแอดจะพาเพื่อนมาดูรถกันก่อนนะครับผมซึ่งรถที่เพื่อนๆจะได้เนี่ยอันนี้คือรถถาวรนะครับมีทั้งหมดยี่สิบกิโลนะครับส่วนรถคันนี้เนี่ยนะครับผมก็จะเป็นรถเช่าเจ็ดวันฮะที่เพื่อนๆได้มาเนี่ยคันนี้แหละครับผมรถเช่าเจ็ดวันก็คือจะเป็นรถคันนี้เลยนะครับผมเอาไว้ทำงานได้นะครับซึ่งรถคันนี้เนี่ยนะครับผมจะเป็นรถสำหรับคนที่มาเป็นแก๊งหรือครอบครัวครับถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับชวนเพื่อนมาหรือว่ามีแก๊งมีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ยมาห้าคนสิบคนสิบห้าคนยี่สิบคนเนี่ยจะได้รถคันนี้ไปนะครับผมซึ่งรถคันนี้เนี่ยจะเป็นรถทำงานนะครับน้ำหนักหกสิบกิโลนั่นเองอ่ ใครอยากได้รถทำงานนะครับอยากแบบเอ้ยมีรถทำงานไม่ฟาร์มงานซื้อของอะไรเงี้ยมาได้เลยครับพาพวกมาเยอะๆนะจะได้มาลองเล่นกันนะครับผมโอเคแล้วหลังจากนั้นนะครับผมแอดจะพาเพื่อนไปดูในส่วนของมุมขวาล่างครับมุมขวาล่างเนี่ยจะเป็น status ต่างๆครับเพื่อนๆซึ่งมันก็จะประกอบไปด้วย ไอ ดี ของเพื่อนๆเลยนะครับไอ้รูปเกาะเนี่ยก็จะเป็นเกาะของเพื่อนๆนั่นเองแล้วก็ไอ้ที่เป็นรูปวิ่งเนี่ยก็คือจะเป็นค่าเหนื่อยส่วนไอ้ว่ายน้ำเนี่ยก็จะเป็นค่าออกซิเจนนะครับแล้วเพื่อนๆเห็นไอ้ตรงแถบๆสีไหมครับผมไอ้รูปหัวใจคือเลือดนะครับเบอร์เกอร์คืออาหารนะครับแล้วก็หยดน้ำเดี๋ยวก็คือน้ำแล้วก็ไอ้ที่เป็นรูปนอนเนี่ยก็คือจะเป็นระบบการนอนนะครับผมก็เป็นประมาณนี้เลยเนาะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยมีห้องน้ำด้วยแต่ไม่แน่ใจว่าอนาคตเนี่ยจะมีระบบอาบน้ำหรือเปล่านะครับยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามกันอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะอันนี้เป็นที่นอนเนาะเพื่อนๆสามารถมานอนได้นะครับแล้วก็ข้างก็จะเป็นเอาเหี้ยเป็นห้องนอน โอ้ยเหี้ยเป็นห้องนอนมาเลยโอเคครับขออภัยด้วยนะ <laughs> ก็คือเซิร์ฟนี้นะครับไม่มีระบบอาบน้ำนะฮะก็เป็นระบบนอนไอเราก็นึกว่าแบบนอนห้องเดียวแล้วอีกห้องนึงเป็นแบบห้องอาบน้ำเหี้ยเปิดไปกูเจอเตียงสองเตียงเหี้ยรั่วเลย <laughs> โอเคครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรทุกคนอ่าตรงนี้นะครับก็จะเป็นอ่าร้านอาหารนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวแอดจะพาเพื่อนไปดูกันว่ามีอะไรบ้างเนาะอันนี้จะเป็นร้านค้าทั่วไปนะครับซึ่งสิ่งที่แอดอยากจะให้เพื่อนๆซื้อเลยนะครับก็จะมีโทรศัพท์นะครับบัตรทำงานกล่องซ่อมเนี่ยเซิร์ฟนี้ขายถูกมากนะครับ หนึ่งพัน เองเนาะที่แอดจะซื้อไปก็โอเคเดี๋ยวเราซื้อบัตรทำงานไปนะครับติดตัวไปก่อนเลยนะครับอันนี้สำคัญมากแล้วก็แอดจะซื้อคอกี้ไปหนึ่งตัวนะฮะน้องคอกี้แล้วก็นมแพะเนี่ยเดี๋ยวซื้อไปสัก สองสาม ขวดแล้วกันอ่าซื้อสักสามขวดเพราะว่าทางแอดมินเนี่ยเขาอยากให้แอดเนี่ยนะครับผมเอาเจ้าคอกี้เนี่ยเลี้ยงให้ดูนะครับจะได้เห็นว่าเออมันเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะครับโอเคประมาณนี้เนาะอันนี้จะเป็นในส่วนร้านค้านะครับผมซึ่งเพื่อนๆลองสังเกตตั้งแต่ตอนที่แอดทำคลิปมาครับเพื่อนๆเซิร์ฟนี้เกิดอาการกระตุกไหมไม่มีเลยนะเพราะว่าเขาการันตีครับว่าเซิร์ฟนี้เนี่ยลื่นจริงๆครับต่อให้มีผู้เล่นมายังไงเซิร์ฟก็ลื่นนะครับเพราะว่าทางแอดมินเนี่ยเขาได้คิดมาแล้วนะครับว่าเอ้ยจะต้องใส่อะไรเพิ่มอะไรลดอะไรมันถึงจะไม่เกิดอาการหน่วงนะครับเวลาผู้เล่นมาเล่นเนี่ยก็จะได้เล่นอย่างเต็มประสิทธิภาพนั่นเองเนาะแอดจะเอารถคันนี้ที่เป็นรถผู้เล่นใหม่เนี่ยนะครับผมพาไปดูในส่วนของร้านขายรถกันมาดูว่ามีรถอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปเจอร้านขายรถเลยเนาะกด B ร้านเข็มขัดนะครับแล้วเพื่อนๆลองสังเกตที่มุมซ้ายมืออันนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของเข็มไมล์นะครับก็เป็นเข็มไมล์แบบดิจิตอลนะครับผมแล้วก็มีเกณฑ์น้ำมันแล้วก็มีสุขภาพของรถของท่านด้วยนะฮะก็ลองดูแล้วกันนะครับไอ้สีเหลืองๆเนี่ยน่าจะเป็นในส่วนของน้ำมันนะครับแล้วก็เขียวๆเนี่ยน่าจะเป็นในส่วนของประสิทธิภาพรถนะฮะโอเคตอนนี้ถึงร้านขายรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวแอดเนี่ยพาเพื่อนๆไปดูในส่วนของร้านขายรถกันนะครับผมอันนี้เนี่ยจะเป็นจุดซื้อนะครับผมแต่ว่ามันยังไม่มีสัญลักษณ์เด้งขึ้นมานะครับก็มาที่หน้าประตูของเจ้าของร้านโชว์รูมนะครับแล้วก็กด E เพื่อที่ไปดูรถกันเลยนะครับอ่าอันนี้จะเป็นในส่วนของรถทำงานนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลนี่เลยนะครับโอ้โหคันโคตรใหญ่เลยแต่มีสองคันเพื่อนๆประมาณนี้ครับและนี่ก็เป็นรถหกสิบโลอ่านี่ก็จะเป็นรถแก๊งนะฮะที่บอกไปถ้ามาเป็นครอบครัวอย่างเงี้ยคันละแสนสองนะเขาก็แจกให้ฟรีนะครับแล้วนี้ก็เป็นในส่วนของรถมินินะครับผมราคาก็จะไม่แพงมากเหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่เนาะนี่เลยนะครับประมาณนี้อันนี้ก็เป็นรถมอไซค์นะครับรถมอไซค์โอเคแอดจะให้ดูคร่าวๆเพราะว่ารถมันไม่ค่อยเยอะมากนะครับ นี่ อาร์ สามสิบสอง มาคันละ สามแสนสองหมื่น ครับ อันนี้เป็นรถอะไรเนี่ย โอ้โหโคตรสวยเลย เท่ๆครับ ประมาณนี้เนาะ มีประมาณ สองสาม คัน อันนี้เป็นรถ Adder นะฮะ ในตำนานเลยคันนี้ อันนี้ Jester นะครับ แล้วอันนี้ก็เป็นรถสปอร์ตอีกคันหนึงเหมือนกันนะครับ แล้วอันนี้เป็นรถซูเปอร์คาร์นะครับผมเพื่อนๆก็ลองดูราคาแล้วกัน โอ้โห เกือบล้านนะคันนี้โอเค จี ที บี แปดแสนสองหมื่น นี่เลยครับผม โอ้โห รถอะไรไม่รู้อ่ะ โคตรเท่เลยคันนี้โอเค เป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับรถในประเทศนะครับผม เดี๋ยวต่อไปแอดจะพาเพื่อนๆนะครับไปดูในส่วนของหน่วยงานกัน ว่าหน่วยงานในเซิร์ฟนี้เขามีการตกแต่งอะไรบ้าง เดี๋ยวแอดจะพาเพื่อนไปดูแล้วกันนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวแอดจะพาเพื่อนๆนะครับผมไปเริ่มที่โรงพยาบาล แล้วก็ตรอแล้วก็จบด้วยอู่ช่างนะครับ เดี๋ยวเราไปโรงพยาบาลก่อนเลยดีกว่าเนาะเพื่อนๆจะได้เห็นว่าถ้าเราเนี่ยมาเป็นหน่วยงานแล้วเนี่ยจะมีอะไรบ้างตกแต่งเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับแอดก็มาถึงโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะโรงพยาบาลก็ลักษณะประมาณนี้เลยนะครับ จะเป็นโรงพยาบาลแบบปกติ default นะฮะไม่ได้มีการตกแต่งอะไรเพิ่มเติมเนาะอ่ะเดี๋ยวแอดพาวนนะฮะพาวนดูโรงพยาบาลกันเผื่อใครอยากเห็นด้านหน้าด้านหลังนะครับ ก็จะได้เห็นพร้อมกันเลยนี่โรงพยาบาลนะครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับ ใครที่อยากจะมาสมัครเป็นหน่วยงานนะครับผมก็สามารถเข้ามาได้เลยนะครับโรงพยาบาลเป็นประมาณนี้เนาะเดี๋ยวต่อไปนะครับแอดก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยไปดูในส่วนของหน่วยงานตำรวจนะฮะตลเจ้าเก่าของเรานั่นเองนะครับ ไปดูว่ามีอะไรบ้าง มีการตกแต่งไหมทำอะไรมาบ้างนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยเนาะโอเค ตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้วนะครับผมไปดูกันอู้ถึงแล้วถึงแล้ว นี่เลยนะครับ หน่วยงานตรนะครับนี่มีต้นไม้นิดหน่อยว่ามีต้นไม้นิดหน่อยนี่แล้วก็มี barrier กั้นด้านข้างนะครับ ปกติเลยนะครับ นี่หน่วยงานของตรนะครับ โอเค เดี๋ยวต่อไปแอดจะพาเพื่อนๆนะครับ ผมแวะไปอู่ช่างแล้วกัน จะได้เห็นนะครับว่าอู่ช่างเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับผมแอดก็มาถึงในส่วนของอู่ช่างเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ อู่ช่างก็จะลักษณะประมาณนี้เลยทุกคนดูทรงแล้วเหมือนประชาชนสามารถแต่งรถเองได้ด้วยป่ะเพราะว่าแบบมันมีสัญลักษณ์ขึ้นมาเต็มเลยแต่อันนี้มันมันกดเอาไว้สำหรับช่างนะครับเอาเลยครับทุกคนซึ่งตอนนี้นะครับผมแอดก็มาอยู่ในโซนเลี้ยงคอกี้แล้วนะฮะก็ถือว่าจะเป็นการพาไปฟาร์มงานไปดูงานพิเศษนะครับซึ่งงานสองงานนี้เนี่ยก็จะเป็นงานจุดเด่นของประเทศเลยนะครับก็คือเป็นงานที่เลี้ยงน้องคอกี้นะฮะซึ่งวิธีการเลี้ยงเนี่ยก็ให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับผมลากน้องคอกี้ขึ้นมาครับในใส่ shortcut ไปเลย แล้วก็เอานมแพะเนี่ยวางไว้อีกสล็อตหนึ่งนะฮะแล้วทีนี้เราก็ทำการกดเลขหนึ่งฮะนี่เห็นไหมเขาก็จะเลี้ยงน้องคอกี้เอาไว้นะครับแล้วก็ดูน้องเจริญเติบโตนะฮะก็จะต้องรอน้องเจริญเติบโตครับซึ่งถ้าเกิดว่ามันเจริญเติบโตไปถึงระดับหนึ่งแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็กดให้นมน้องด้วยนะฮะแต่น่าจะมีสัญลักษณ์ขึ้นมาเดี๋ยวแอดรอเวลาแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับผมอันนี้จะใช้เวลานิดนึงนะแอดก็ขอตัดไปที่เลี้ยงน้องเสร็จเลยนะครับผมโอเคไปหลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยนะครับผมเลี้ยงน้องมาได้สักระยะหนึ่งเนี่ยนะครับก็จะขึ้นเป็นปุ่มกด E นะฮะเพื่อให้อาหารนะครับแล้วก็ทำการกดตัว E ไปได้เลยนะครับเห็นไหม พอให้อาหารจนถึงร้อยเนี่ยน้องก็จะเจริญเติบโตต่อนะครับ เปอร์เซ็นต์เนี่ยมันแอดไม่แน่ใจว่าเขาวัดกันยังไงนะครับ แต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยอยู่ที่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ให้อาหารน้องหนึ่งทีนะครับผม เดี๋ยวแอดเนี่ยนะครับผมจะกอไปจนเสร็จเลยนะ แล้วก็จะมาสรุปให้ดูว่าการเลี้ยงน้องคอกี้หนึ่งตัวเนี่ยเราจะต้องใช้อาหารเท่าไหร่บ้าง ระดับยังไงบ้างนะครับผม โอเค เดี๋ยวตัดไปตอนเลี้ยงน้องเสร็จเลยนะครับผม โอเคครับทุกคนหลังจากที่แอดเนี่ยนะครับผมมาถึงจุดที่สามารถที่จะฆ่าน้องคอกี้ได้แล้วเนี่ยนะครับผมก็สรุปออกมาได้ว่าจะต้องใช้นมทั้งหมดประมาณสี่ขวดนะครับผม ซึ่งตอนที่แอดมาเลี้ยงเนี่ยนะครับผมก็จะต้องให้อาหารเนี่ยตอนที่อยู่ประมาณ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เจ็ดสิบ กว่าๆนะครับ อันนี้จำไม่ได้ แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยคือ เก้าสิบ หลังจากนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็กดฆ่าได้เลยครับ นี่เลยนะครับ ตัวละครเราก็จะทำการจับจับน้องคอกี้นะฮะ แล้วทีนี้เนี่ยเราก็จะได้ปอกคอน้องคอกี้มาเรียบร้อยนะครับ นี่เลยตรงนี้นะครับ แอดจะพาเพื่อนๆนะครับผมไปดูในส่วนของจุดขาย economy นะฮะ ซึ่งก็คือจุดตรงนี้นั่นเองนะครับ นี่เลยตรงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวแอดก็จะรีวิวพวกบัตรอะไรอย่างนี้อีกเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวแอดจะพาไปดูแล้วกันเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปขายของจุดนี้ก่อนเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอที่จุดขายเลย let's go โอเคครับทุกคน ตอนนี้แอดก็มาถึงจุดที่จะขาย economy แล้วก็จุดขายของรวมแล้วนะครับ มันมาอยู่ที่ตึก Life Invader อ่ะ เออ เดี๋ยวมาลองดูดิข้างในมีอะไรบ้างนะครับ โอเค แอดก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะว่าจุดขายมาอยู่ตึกตึกนี้เนี่ย อันนี้ก็เป็นครั้งแรกเลยนะ ที่ Economy มาตั้งอยู่แถวนี้นะครับ โอเค อันนี้อะไรเอ่ย จุดนี้นะครับผมกดเข้าไปเป็นจุดขายของรวมทุกคน อ่า เวลาเพื่อนๆมีของอะไรเนี่ยก็เอามาขายได้นะครับ แล้วก็รู้สึกว่ามันจะมีในส่วนของ Economy อยู่นะฮะ น่าจะอยู่ชั้นบนหรือเปล่า อ่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูแล้วกันนะครับ หวังว่าน่าจะไม่ซับซ้อนนะ ไม่งั้นงงเลยนะฮะว่าอยู่ตรงไหนบ้าง อ๋อ นี่ไง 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 รูปเครื่องหมายงง <laughs> เฮ้ย เข้าไม่ได้เหรอ หรือเข้าได้ โอเค เข้าห้องนี้ป่ะ อ๋อ นี่ไง อันนี้มันจะเป็นในส่วนของการสอบนะฮะ อันนี้มันจะเป็น อ่า โต๊ะที่ใช้ทำการสอบใบเกรดนะครับ ซึ่งใบเกรดเนี่ยเราก็จะใช้เอาไว้สำหรับใช้ craft อาวุธได้นะฮะ เดี๋ยวต่อไปนะครับผม แอดก็จะพาเพื่อนๆนะครับผมไปดูในส่วนของเลเบลนะครับผม แอดจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปดูเลเบลต่อเลยนะว่าเลเบลเซิร์ฟนี้เนี่ยมีอะไรบ้าง มีของอะไรให้ craft บ้างนะครับผม แล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นเนี่ยแอดก็จะพาเพื่อนๆนะครับผม warp ไปที่เกาะคาโยนะครับผม ไปดูกันว่ามันยังมีงานอีกสองอย่างนะครับที่ยังเหลืออยู่ก็คือมีล่าสัตว์กับซอมบี้นะฮะ เดี๋ยวแอดเนี่ยจะไปฟาร์มซอมบี้ให้ดูกัน แล้วก็จะตัดจบที่นั่นเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอในเลเบลเลยดีกว่าเนาะ โอเค ไป let's go โอเคครับทุกคน โอ้ มาถึงเลเบลแล้วทุกคน โอ้ย ในที่สุดเลเบลก็ตกแต่งสักทีนะครับ นี่เลยนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูเลเบลกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ แหม สุดยอดจริงๆ เลเบลแต่งแล้วนะฮะ หลังจากที่หน่วยงานไม่ได้แต่งเลย รู้สึกโต๊ะไหนนะที่มันเอาไว้ดูอาวุธนะฮะ นี่เมนู craft นะครับ ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผม โต๊ะ craft item นะครับ ก็จะมีการ craft บัตรงานดำนะครับ แล้วก็กุญแจตู้นะฮะ นี่ประมาณนี้เลยเนาะ มีวัคซงวัคซีนอะไรด้วยนะครับ craft ของทั่วไปก็ประมาณนี้ครับ ใครสนใจก็ลองมา craft ดูได้นะครับ แต่ทางแอดมินเนี่ยอยากให้แอดเนี่ยนะครับผม craft ในส่วนของบัตรงานดำนะครับ โอเค เดี๋ยวเรา craft บัตรงานดำเลยนะ นี่เลยนะครับ craft item เลยนึกว่าแบบคลิกแล้วมันจะมีสีอะไรให้เลือกไม่มีฮะคลิกปุ๊บแล้วก็ได้เลยนะครับเรียบร้อยครับผมยินดีด้วยได้รับไอเทมแล้วนะครับนี่ก็ได้บัตรงานดำเรียบร้อยนะครับแอดก็สามารถที่จะไปจกปูจกอะไรได้แล้วซึ่งมันจะแตกต่างจากเซิร์ฟอื่นตรงที่ว่าเซิร์ฟนี้นะครับทำงานดำก็คือทำได้เลยซึ่งถ้าเป็นเซิร์ฟอื่นเนี่ยก็จะมีพวกถุงมือครีมตัดอะไรอย่างเงี้ยเป็นงานเฉพาะมันนะครับแต่ว่าเซิร์ฟนี้เนี่ยบัตรเดียวครอบจักรวาลนะครับทำได้หมดเลยเนาะรวมถึงงานฟาร์มทั่วไปด้วยนะครับซึ่งงานฟาร์มทั่วไปเนี่ยนะครับผมที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยงานขาวนี่แหละนะครับก็คือเพื่อนๆเนี่ยฟาร์มเสร็จปุ๊บขายได้เลยเพราะว่ามันจะถูกกีดกั้นด้วยคำว่ามีน้ำหนักนะครับจะต้องคำนวณน้ำหนักเขาก็จะตัดเรื่องการ process ออกไปนะครับฟาร์มเสร็จขายเลยนะครับโอเคเป็นประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวต่อไปแอดจะพาเพื่อนๆไปดูงานสุดท้ายแล้วครับทุกคนก็จะพาเพื่อนๆนะครับไปดูงานซอมบี้กันนะครับเดี๋ยวเราไปเจอที่จุดจุดนี้ครับทุกคนซึ่งจุดจุดนี้เนี่ยนะครับผมก็จะเป็นจุดที่เราเนี่ยนะครับจะใช้ในการข้ามไปที่เกาะตรงนี้นะครับเดี๋ยวแอดเข้าไปอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปเจอที่งานนี้กันเลยครับไป let's go โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับผมแอดก็มาถึงท่าเรือแล้วนะครับก็จะเป็นจุดที่เพื่อนๆเนี่ยนะครับผมจะต้องมานะครับถ้าเกิดว่าจะไปงานล่าสัตว์หรือว่าไปงานซอมบี้นะครับอ่าก็จะเป็นจุดตำแหน่งนี้เลยนะครับนี่เดี๋ยวแอดจะไปจอดรถใกล้ๆนะนี่จุดตรงนี้ครับ นี่ตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นจุดที่จะเอาไว้สำหรับเช่าเรือนะครับที่จะทำการอัปเดตเข้ามาเพื่อที่ผู้เล่นเนี่ยจะได้ไปที่เกาะได้นะครับผมก็คือจะต้องมาเช่าเรือตรงนี้นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เอาเรือไปที่เกาะได้เลยนะครับนี่มันจะมีจุดขึ้นของมันอยู่นะครับตรงนี้เนาะก็จะเป็นจุดประจำเลยก็สามารถที่จะเรียกรถหรือว่าลบรถได้นะครับประมาณนี้เลยเนาะโอเคเดี๋ยวต่อไปแอดจะพาเพื่อนๆนะครับผมไปที่เกาะกันแล้วก็จะพาไปดูซอมบี้ด้วยนะฮะว่างานซอมบี้นี้เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมไป let's go โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับแอดก็มาถึงเกาะคาโยแล้วโอ้โหสายฝนอะไรมันจะขนาดนี้วะเนี่ยอาจจะกระตุกนิดนึงนะครับในเกาะคาโยนะเพราะว่ามันมีแบบต้นหมต้นไม้อะไรเยอะแยะไปหมดเลยครับทุกคนแล้วก็แอดเนี่ยปรับพวกต้นไม้ให้แม่งโคตรสวยแบบสวยสุดๆเลยแล้วก็อาจจะกระตุกไปนิดนึงนะฮะยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับผมจะมีจุดในการที่จะเช่ารถอยู่นะครับให้เพื่อนๆวิ่งมาตรงนี้เลยแล้วก็นี่ครับ rent car ตรงนี้ครับแล้วเพื่อนๆเนี่ยก็เลือกรถที่เพื่อนๆชื่นชอบมาคันหนึ่งอ่ะแอดเอารถวิสกี้แล้วกันนะครับ อ่าก็เช่ารถวิสกี้มานะครับผมแล้วก็เอารถเนี่ยนะครับผมไปที่จุดที่เพื่อนๆเนี่ยอยากจะทำงานได้เลยนะครับแต่พอเพื่อนๆกลับเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องมาลบรถตรงนี้แล้วก็นั่งเรือกลับนั่นเองฮะตรงนี้มันก็จะมีเห็นไหมจุดต่อเรืออยู่นะครับนี่อุ้ยทำไมคลื่นสูงจังวะ <laughs> ปกติไม่ค่อยได้เห็นนะครับคลื่นสูงมาก โอ้โหนึกว่าน้ำท่วมโอ้เกาะคาโยนี่ฝนมันตกหนักนิดนึงเพื่อนๆก็อาจจะทำให้น้ำทะเลสูงได้นะครับดูดิ โอ้โหเพิ่งเคยเห็นเกาะคาโยน้ำสูงขนาดนี้นะ โหน่ากลัวมากอะคลื่นน่ากลัวจัดเลยเดี๋ยวต่อไปเนี่ยนะครับแอดก็จะพาเพื่อนเนี่ยนะครับผมไปดูงานซอมบี้กันแล้วกันโอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับแอดก็ใกล้ถึงงานซอมบี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใครจะทำงานนี้เนี่ยต้องระวังนิดนึงนะซอมบี้เนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะโหดนิดๆนะครับผมตอนนี้เนี่ยก็ทางประเทศเนี่ยนะครับผมยังไม่มีในส่วนของอาวุธนะครับซอมบี้ก็เลยจะเป็นซอมบี้มือเปล่าด้วยในอัปเดตในอนาคตเนี่ยเห็นแอดมินเขาบอกว่าเดี๋ยวซอมบี้เนี่ยจะโหดขึ้นแต่ว่าผู้เล่นเนี่ยก็จะมีปืนไว้เพื่อทำการฆ่าซอมบี้ด้วยนะฮะนี่ซอมบี้มันจะเป็นประมาณนี้ นี่ซอมบี้นะครับโอ้โหแต่งตัว นี่ซอมบี้นะครับประมาณนี้เลยเนาะ มาดิครับมาดิครับซอมบี้โอ้โหมาดิครับซอมบี้ นี่หยงชุนติดปะวะ นี่ไง <laughs> เฮ้ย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 โอ้โหต้องกดสไลด์ทุกคน นี่ฮะเวลาแบบซอมบี้ spawn มา spawn ไวนะยังไงก็ต้องระวังด้วยนะครับนี่ซอมบี้โยกหลบกูอุ้ยเหี้ย มึงโหดเกินไปแล้วนี่ uppercut ไปดิอืม อืม นี่ต่อยชายโครงซ้ายขวามาดินี่ไง นี่ไงเห็นไหมครับพอเพื่อนๆเนี่ยฆ่าซอมบี้เสร็จให้รีบสไลด์ครับโอ้โหแม่งอันตรายมากเลยเราจะได้เลือดซอมบี้มานะครับซึ่งเลือดซอมบี้เนี่ยเพื่อนๆก็น่าจะเห็นแล้วนะครับมันเอาไว้ใช้ ในส่วนของการ craft ได้นะครับโอ้โห สุดยอดเลย นี่ไงนี่ไงผลักหัวผลักหัว ฮะ นี่ซอมบี้มันจะอึดนิดนึงนะครับประมาณสิบหมัดตายว่ะเฮ้ยแล้วทำไมมันเกิดมาสองสามตัวซ้อนกันเลยวะ อุ้ยนี่โอ้โห มาดิมาดิเจอวัยรุ่น boxing หน่อยสัตว์นี่ นี่ไงเพิ่งไป training มานี่นี่ไง นี่ไง นี่ <laughs> ทำเป็น boxing เลยสัตว์ นี่ไง นี่กระทืบซ้ำกระทืบซ้ำตายตายนี่ครับเรารีบฟาร์มนะเดี๋ยวซอมบี้มันมานะครับโอเคก็เป็นประมาณนี้ซึ่งมันจะสุ่มซอมบี้เว้ยมันจะสุ่มมาว่ามันจะมีของอะไรในตัวบ้างซึ่งเมื่อกี้เนี่ยแอดก็อิ่มเลยนะเพราะเจอของว่างนะครับไม่มีอะไรในตัวซอมบี้เลยไปไปรีบค้นรีบค้นรีบค้น อุ้ยค้นเสร็จสไลด์ค้นเสร็จสไลด์นี่ก็เป็นประมาณนี้นะครับผมโอเคก็เพื่อนๆหลายๆคนน่าจะเข้าใจแล้วนะฮะว่าเอ้ยมันเล่นยังไงมีระบบอะไรบ้างนะครับ ซึ่งเซิร์ฟนี้เนี่ยมันก็ใช้แบบหมัดต่างๆได้นะครับก็ลองมาเล่นดูนะครับถ้าใครที่สนใจนะครับผมเอาเลยฮะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับในส่วนของงานซอมบี้นะครับเดี๋ยวแอดขอออกจากบริเวณนี้ก่อนเดี๋ยวซอมบี้มันโหดเกินมาไล่ตามนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็ไปที่จุดรบรถนะฮะเพื่อเอารถไปคืนแล้วก็นั่งเรือกลับประเทศหลักได้เลยนะครับผมโอเคคลิปนี้ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับในส่วนของการโปรโมทเซิร์ฟเวอร์ FiveM นะครับเซิร์ฟนี้เนี่ย NEWTALES CITY นะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมเข้ามาเล่นกันเยอะๆด้วยนะครับแล้วถ้าเกิดว่าชอบที่แอดรีวิวฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับผมเซิร์ฟ NEWTALES ครับผมนิทานเล่มใหม่ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วครับมาร่วมเขียนเรื่องราวกับเราได้ที่เซิร์ฟ NEWTALES CITY ครับผมเอาเลยฮะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ